ยังไม่หยุดทำทีมอีก กราบสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พอดีว่าผมได้ข้อมูลมาจากเพื่อนในกิลด์นะครับ ซึ่งไปเอาข้อมูลมาจากทาง caster ญี่ปุ่นมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งทีมนี้ต้องบอกได้ว่าเป็นทีมที่เอาไว้ลุยกับไอ้เจ้าตัว Punisher Ancient Punisher เนี่ยได้เวลาเฉลี่ยที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ของที่เขาทำเนี่ยเวลาตกอยู่ที่ประมาณ 39 วินาทีนะครับ แล้วก็ตัวที่ใช้ต่างจากผมอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือไอ้เจ้าตัวแส้แสงเนี่ยเขาไม่ใช้ เขาใช้เป็นวูฟมืด แต่ว่าทีนี้คือด้วยความที่ผมกำลังทำวูฟมืดอยู่ก็เลยเอาแส้แสงมาให้ดู แต่ว่าอันนี้คือมันมีการเรียง rune จะต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เวลามันดี แต่ว่า rune มันก็ต้องใช้คุณภาพที่ดีมากเช่นกันนะครับ และนอกจากนี้สิ่งที่จะช่วยทำให้การผ่าน ตัว dungeon ได้ดีขึ้น นั่นก็คือพอได้ artifact มาเสร็จแล้วว่าผมแนะนำเหมือนกับทุกครั้งตั้งแต่อัปเดตก่อนที่อัปเดตจะมาอีกนะครับ คือเราต้องรีบหา artifact เนี่ยมายัดให้กับทีมฟาร์มของเราก่อนเลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้พยายามเอา option ที่เป็น attack percent นะครับผมส่วนออฟรองก็ค่อยๆเลือกมาใส่ก็ได้นะครับ เรายังมีโอกาสในการใส่ทับอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พยายามใส่ artifact เข้าไปก่อนนะ พวก attack พวกอะไรเงี้ย อันนี้ยังเป็น def อยู่ก็แปลว่ายังพัฒนาในเวลาที่ดีขึ้นได้อีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีมนี้กันนะครับ ทีมนี้ก็คือจะเป็นทีมที่เรียกว่าแวมไพร์เนี่ยจะเป็นแวมไพร์แบบ slow นะครับ แวมไพร์ช้านั่นเองนะครับ แต่ว่าก็จะเป็น crit damage ทำ damage ได้อย่างรุนแรงนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยตัวที่ออกก่อนอันนี้ก็คือเราจะมีการใช้เจ้าตัวบาบาลิกธาตุลมในการเพิ่ม buff attack ให้ทีม และนอกจากนี้คือบาบาลิกธาตุลมเนี่ยท่าหนึ่งเนี่ยนะครับมันยังตีทำให้ติด debuff พิษ 2 อันได้มากสุดด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับแส้ลมนะครับแส้ลมก็ยังเป็นตัวสำคัญเหมือนเดิมนะครับในการที่จะ อัดพิษใส่บอสนะฮะแล้วก็นี่ครับลาอกนะฮะลาอกเนี่ยจะมีการ move เจ้าตัว stat ทุกอย่างไปเป็น damage หมดเลยนะครับ และการออกตัวจะออกตัวเป็นตัวสุดท้ายของทีมด้วยนะฮะ อีกตัวนึงคือปังนะครับ ปังผมลองใช้ดูแล้วมันก็ยังใช้ดีอยู่นะ อันนี้คือเวลาเฉลี่ยก็น่าจะดีมากทีเดียว เดี๋ยวเราลองมาดูกันสักแบบหลายๆรอบเลยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็คือเป็นทีมแบบ high tier ละนะครับ ถือว่าเวลาดีขึ้น แล้วผมคิดว่าผมสามารถทำเวลาให้ดีขึ้นได้กว่านี้ด้วย เพราะว่า rune ผมมายังอัดไม่เต็มเลยนะฮะ นี่ขนาด rune อัดไม่เต็มนะ <laughs> คือแบบเล่นเอา damage สาดเข้าไปเลย ที่ต้องรีบทำทีมหา artifact อย่างจริงจังเนี่ยมันส่งผลกับ RTA ด้วยนะฮะสังเกตดีๆนะว่าช่วงนี้ RTA จะล้างมากเลย จะมีคนเล่นค่อนข้างน้อยนะครับการจับคู่อย่างเงี้ยจะจับเจอแต่คนเดิมๆ ถ้าเป็นระดับบนๆนะตอนนี้ผมอยู่ G2 นะก็จะเจอแบบคนเดิมๆทุกเกมเลยนะฮะซึ่งแบบแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้กำลังโฟกัสกับการทำทีม Artifact นะ Artifact นี่มีผลสำคัญกับผู้เล่นระดับสูงมากเลยนะครับต้องรีบเก็บผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นระดับกลางถึงระดับใหม่เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันนะฮะรีบหา Artifact ไปมันเหมือนกับว่าเราอย่างน้อยเราต้องใส่ rune ให้ครบทุกช่องก่อนนะฮะ เนี่ยครับปุ๊บมา เห็นไหม ไม่ต้อง heal ครับแวมลอดอะไรไม่ต้องใช้เลยนะครับ ก็ทำ damage ไปตรงๆอย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยคือทีมนี้คือผมทำเวลาได้ดีที่สุดอยู่ที่ 49 วินาทีเนี่ยแหละครับ ตามนี้อันนี้เห็นไหม54 วิเห็นไหมฮะรอบแรก5 54 นะ อันนี้ยังถือว่ายังติดพวก stat ต่างๆ ไม่มากเท่าไหร่ด้วยนะ ถ้าติดเกราะแตกติดพิษเยอะๆเนี่ยโอ้โหจบเร็วมากเลยฮะ นี่ครับ อันนี้เรียกว่าเป็นทีมในรูปแบบ ไฮโซแล้วกันเป็นรูปแบบ high tier นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถทำตามกันได้นะครับ นี่ครับปุ๊บ สำหรับผู้เล่นที่อยากจะรู้รายละเอียดของเจ้า Ancient Punisher เนี่ยสามารถดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ จะมีรายละเอียดอยู่แล้วก็มีแนวคิดในการลุยอยู่ด้วยนะฮะทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่มีทั้ง damage มีทั้งพิษครบทุกอย่างเลยนะฮะแล้วก็เป็นทีมที่เรียกได้ว่าวิ่งตรงอย่างเดียวครับวิ่งลงเหวอย่างเดียวเลยแบบคือถ้าเกิดว่าเข้าเป็นฝั่งตั้งรับปุ๊บนี่คือจะแพ้จะตายได้ง่าย ๆเลยนะฮะ ปึ๊บปังตีเข้าไปโอ้โหใช้ skill เปลืองอีกรอบนี้ แปลว่ารอบนี้ buff จะไม่สามารถใช้ buff ดาบได้แล้วนะฮะ นี่ฮะอัดเข้าไป <laughs> มีทั้ง slow buff ดาบเต็มไปหมดนะฮะอินุเรียกเพื่อน <laughs> เรียกเพื่อนกระโดดไปตีได้นะฮะทำ damage แบบลืมตายครับปึ้งอัดเข้าไปปึ้งเรียบร้อย <laughs> มันมากครับทีมนี้นะครับทีมนี้คือแวมไฟไม่ต้องทำอะไรเลยแวมไฟออกทีหลัง damage เยอะๆมี crit damage ประมาณนี้นะฮะก็เฉลี่ยก็คือแบบมันก็อยู่ที่แบบน้อยกว่า 1 นาทีอะนะครับก็เร็วๆหน่อยก็ 49 นาทีอย่างในสถิติ อันนี้คือแบบติดทุกอย่างเยอะนะ แต่ต้องอย่าลืมด้วยอย่างหนึ่งว่าอันนี้คือ rune ผมยังไม่ได้เต็มหมดด้วยนะฮะ ถ้า rune กับ artifact เนี่ยบวกเต็มหมดเนี่ยโหผมว่าเวลาน่าจะดีกว่านี้อีกครับ คือเราสามารถเนี่ยอย่างจังหวะเนี้ยถ้าเราแบบอัด rune เต็มเนี่ยสามารถตีไอ้เจ้าพวกแบบลูกกระจอกให้มันตายในทีเดียวได้เลยนะ ปึ้งปัง ไม่ต้องใช้ครับฮงฮิวอะไรแพ้ก็แพ้ <laughs> นี่ จากที่ลองมาก็ ยังเคยเห็นจังหวะที่ตายบ้างเหมือนกันก็คือว่ามันจะเป็นจังหวะที่แบบว่าฝั่งศัตรูไม่ติดพิษไม่ติดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วหรือไม่ เจ้าพวก monster เราก็ออกท่าผิดอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ารวมๆแล้วก็คือน่าพอใจเวลาโดยเฉลี่ยดีขึ้น คือจากเดิมในคลิปก่อนที่ผมทำเมื่อวานนี้เวลามันจะอยู่ที่ประมาณสักแบบต่ำกว่า 1 นาทีถึง 1 นาทีครึ่ง แต่อันนี้คือแบบว่ามันหายไปค่าเฉลี่ยมันดีขึ้นมากเลยฮะ นี่ครับปุ๊บ เนี่ยไม่สนใจอะไรฮะตีป่าเข้าไปอย่างเดียว <laughs> แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองนะผมลองอีกตัวหนึ่งแล้วเมื่อวานนี้ผมไปดูช่องของนัดโยมาอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือยาคูนะครับผมก็ปั้นยาคูแล้วลองดูเมื่อวานนี้ แต่ว่า ด้วยความที่ยาคูมันเอาไว้สาดพิษด้วยแหละครับมันจะมีจังหวะที่มันจะเป็นช่องที่ เจ้าตัวยาคูเนี่ยมันสาดพิษไปแล้วมันโดนไอ้เจ้าหอซ้ายมันล้างทันในบางจังหวะ แล้วก็ผมก็เลยเปลี่ยนจากยาคูเป็นปังดูนะครับปรากฏว่าปังอะทำ damage ได้ดีกว่า อันนี้เกิน 1 นาทีนะครับ ไปลุยกันต่อ เนี่ยครับแต่ว่าสนุกมากทีเดียวสำหรับทีมนี้ คือมันทำ damage สนุกมากเลย <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวพออัพเต็มเดี๋ยวสิ่งที่ผมจะลองอีกแบบหนึ่งในการทำทีม PB10 นะครับ นั่นก็คือ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากปังนะครับ ผมเป็นวูฟมืดดูนะครับ เพราะว่าวูฟมืดเนี่ยมันมีเกราะแตกด้วย แล้วมันก็แจกพิษได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันจะ work มากขนาดไหนนะครับ ก็ในทีมตัวอย่างที่ผมเห็นเพื่อนในกิลส่งมาก็จบที่ 39 วิอะไรเงี้ยเร็วจีเลยนะฮะก็คงอยู่ที่ rune ของเขาก็คงแรงมากด้วยแหละครับ ปึ้งอัดเข้าไป <laughs> ไปนะอัดเข้าไปนะครับ อย่างรวดเร็วและรุนแรงนะฮะ buff ดาบมาละนี่พิษมาแล้วนะครับ ปึ้งอัดเข้าไปนั่นแหละดีมาก นี่ลูกสมุนของเราก็ทำงานได้ดีนะฮะและการที่แบบเจ้าบอสมันได้เกียรติขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้พิษมันแบบติดเร็วขึ้นด้วยนะฮะ พึบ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 โอ้โหรอบนี้ติดพิษน้อยนะจริงๆถ้าจังหวะเมื่อกี้ติด2พิษนี่คือเรียบร้อยไปละตายคาที่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะเวลาดีขึ้นเวลาเฉลี่ยดีขึ้นค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับ ฮึบไปเลย เห็นไหมเร็วจี <laughs> เร็วจี PB10 ของเดี๋ยวของ Steel Fortress เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องแบบลงไปทำทีมจริงจังอีกทีนึงนะฮะหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมผมยังไม่ทำทีม Golem B12 Necro B12 มังกร B12 นะครับก็จริงๆแล้วคือผมอยากจะหา artifact ให้มันได้มากที่สุดก่อนส่วนจริงๆแล้วว่าทีม B12 เนี่ยผมผ่านไปแล้วนะครับผมผ่านไปแล้วแล้วก็มีทีมที่คิดว่าทำเวลาได้เหมือนกันแต่ว่าตรงนี้ผมว่าให้พื้นที่กับ caster ท่านอื่นๆในการทำคอนเทนต์ส่วนนี้ด้วยนะครับก็สามารถที่จะไปดูได้กับหลายๆช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดกล้อง F2 Love Mobile Looper Peachy แล้วก็อีกเยอะแยะเลยนะครับมีอีกหลายช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการผ่าน B12 เพื่อนๆก็ลองดูแต่ว่าคำแนะนำของผมส่วนหนึ่งก็คือว่าต้องอย่าลืมด้วยนะครับว่าการมี Artifact เนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วยแบบทำให้ทีมฟาร์มของเราเนี่ยทำเวลาได้ดีขึ้นไปด้วยนะครับ เฮ้ยพึบโยนเข้าไป นี่เรียบร้อยฮะเร็วจีนะครับ <laughs> high speed ต่ำกว่า1นาทีค่อนข้างที่จะอ้าวอันนี้เกิน <laughs> อันนี้เกินแต่ก็ประมาณนี้ฮะประมาณนี้เร็วใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวพออัด rune เต็มแล้วก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นวูฟมืดแล้วลองมาเทียบเวลากันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับทีม PB10 นะ เดี๋ยวพอจบรอบนี้แล้วเดี๋ยวผมจะกด rune ให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนที่จะปิดคลิปนะครับจะได้ เอาไว้เป็น reference นะ ลาอกเนี่ยผมตั้งใจใส่โฟกัสให้มันด้วยนะเดี๋ยวผมจะมี rune ละเอียดกดอีกทีหนึ่งนะครับปึ้ง ตีเกาะแตกอ่ะเร่งเกตเข้าไป ปึ้งปัง <laughs> สนุกดีฮะ แต่ก็แบบผมก็ไม่ทำอะไรเลยนะแบบโอ้โหนั่งคิดทีมทั้งวันทั้งคืน <laughs> นั่งคิดทีมทั้งวันทั้งคืนดูข้อมูลทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบเพื่อนเพื่อนในกิลด์ส่งมาเฮ้ยทำเวลาแบบนี้ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่ามันแบบไอ้มันช่วยลดเวลาได้ค่อนข้างดีทีเดียว แล้วผมก็เชื่อว่ามีผู้เล่นหลาย ๆ ท่านสามารถทำ rune ในแนวนี้ได้ด้วยนะครับคือเน้น damage อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ speed ไม่เวอร์มากเรียงลำดับถูกต้องก็ทำเวลาได้ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดู rune กันนะครับ มาดู rune นะครับปึ๊บนี่ rune นี่ฮะ อันนี้แวมไฟนะครับเป็น Swift Blade นะครับ Swift Blade แล้วแวมไฟผมเนี้ยช่องเนี้ยยังไม่เต็มด้วยนะ <laughs> ยังอัพได้อีกนะครับก็จะแรงกว่านี้ไปอีกนะฮะอันนี้เป็น Barbaric ธาตุลมนะครับก็นี่ผมต้องอัดไอ้ตรง Attack ช่องนี้เพิ่มด้วยมันจะได้ตีแรงๆนะครับแล้วก็นี่ครับแส้ลมนะครับแส้ลมนะครับอันนี้ลาอกนะครับผมหรือว่าเจ้าอินุกามิไฟนั่นเองนะครับผมใส่เป็นโฟกัสนะเพราะว่าอันนี้มันจะได้แบบข่วนติดก่อแตกก่อแตกสำคัญมากนะครับตัวสุดท้ายคือปังนะครับผมปังนี่ก็ เป็นสาย damage เหมือนกันนะครับเป็น Attack เปอร์เซ็นต์นะช่องนี้นะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ PB10 นะครับผมแบบทีมที่เรียกได้ว่าค่าเฉลี่ยเร็วมากขึ้น แล้วก็ไฮโซมากขึ้นนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับและลิ้นพันกันเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย